เทศบาลตำบลป่าตาลจัดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรหลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลป่าตาลหมู่ที่ 3 นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรหลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีจ่าสิบเอกภัทรพลยอดดำเนินหัวหน้าฝ่ายอำนวยการเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยถูกต้องตามหลักวิชาการได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบบทบาทหน้าที่ของการเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครไว้สนับสนุนงานป้องกันสาธารณภัยในตำบลป่าตาล โดยกำหนดการฝึกอบรมในวันที่ 24 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 และแบ่งเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 5 วัน ซึ่งเทศบาลตำบลป่าตาลได้รับการสนับสนุนวิทยากรทีมงานผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกจากเทศบาลตำบลท่าโขง เทศบาลตำบลโกโก เทศบาลตำบลท่าวุ้ง เทศบาลเมืองเขาสามยอด อบต.ดงมะลุม อบต.สามบัณฑิตจังหวัดอยุธยา และวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีจำนวน 7 คน มาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ในวันปฐมนิเทศเกี่ยวกับระเบียบความรู้ทั่วไปในการเข้าเผชิญเหตุการณ์ การเข้าระงับเหตุการบริหารกิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สิทธิหน้าที่ของอปพรกฎระเบียบข้อบังคับ สายการบังคับบัญชาในระดับตำบลระดับจังหวัดและในระดับประเทศ โดยภาคบ่ายมีการฝึกภาคปฏิบัติระเบียบการเรียกแถวเบื้องต้น มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้จำนวน 50 คน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาล ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการ
ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 50 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2518 ตามลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียน คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 1 หัวหน้าป้องกันภัย หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาลและผู้เข้ารับ การฝึกอบรมทุกท่าน รับการฝึกอบรมทุกท่านตั้งใจรับความรู้จากคณะวิทยากรอย่างเต็มที่ เพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดในการเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ขอเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 และขออวยพรให้ท่าน ดำเนินการโครงการนี้ จงประสบ ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอขอบคุณครับสวัสดีครับ